สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เขาชีจันทร์นะครับ พาแขกมาไหว้ สักการะ เขาชีจันทร์นะครับ ลืมปิดประตูรถ ไหว้เขาชีจันทร์ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ เป็นพระ แกะสลัก ที่หน้าผา นะครับ
เมื่อวานเนี่ย
อันนี้รูปถ่าย ถ่ายรูป ครับก็นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ที่ว่ามาเที่ยว พุทธรูปแกะสลักนะครับ ที่หน้าผานี่คือเขาชีจันทร์นะครับ นี่ นักท่องเที่ยวก็ มาเยอะครับ ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาบอกว่า แกะสลักหน้าผานี่เป็นทองคำ พระพุทธ พระพุทธมหา วชิระ อุตตโมภาสดา พาพาดอ่ะตโมภาส ศาสดา นะครับ นี่ นักท่องเที่ยวเยอะครับนี่ นี่ครับ ครับ พาแขกนักท่องเที่ยวมาเที่ยว มีทั้งเกาหลี จีน ไต้หวันนะครับ ที่มาที่นี่ สถานที่กว้างขวางขึ้นข้างบน ครั้งแรกที่ผมขึ้นมานะครับนี่ ที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย ครั้งแรกเลย แขกก็อยู่ไม่เกิน ยี่สิบ นาที ก็กลับ ก็มีต่างชาติเยอะ แยะครับ มีทุกสัญชาติที่มาณที่นี้ นะครับ นี่เดิน นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ที่มานะครับ ร่มรื่น คนไทยก็มานะครับ มาสักการะบูชา มากราบมาไหว้
กิ๊บก็อยากออกมาท
นักท่องเที่ยวชาวจีน ไต้หวัน เกาหลี นะครับ มาเที่ยวที่นี่และฝรั่งต่างชาตินะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
一百
ครับก็นี่แหละครับที่สถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ออกจากวัดเขาชีจันทร์ก็จะไปโรงแรมกลับโรงแรมใช่ไหม
姐妹，我一叫你跑了。
ร้อน เดี๋ยวจะไปติดเครื่อง
我是说，个老几个老姐妹
อยู่ไม่นานนะมั้ง
ไม่นาน
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้ง ยังไงไงครบครบแปดนาทีก่อนนะ อย่าเพิ่งออกมา <laughs> ให้ครบแปดนาทีแล้วค่อยออกมา ครับนี่ครับ แขกก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับ เดี๋ยวกลับไป โรงแรมเดี๋ยวจะถ่ายชายหาดให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อีกรอบหนึ่งรอบเที่ยง นะครับ รอบบ่าย นะครับ ก็ ไปโรงแรมนี่มันไม่มีที่จอดอ่ะนะชายหาดรถเล็กจอดเต็มไปหมด แล้วรถใหญ่เราก็ไม่มี ที่จะจอด นะครับ ต้องวนมาจอดสายสอง รอบหนึ่ง
烟抽完了。
เดี๋ยว ไปติดเครื่องไว้ก่อนก่อน แต่มันติดก็เหมือนเดิมแหละ เปิด เกียร์ไล่เปิดช่องแอร์
ไอ้ปรับดับเครื่องอยู่
ฮะ
ดับเครื่องอยู่โอเคดับแล้ว
ดับ มันปิดช่องแอร์ติดเครื่องก็มีประโยชน์หรอก มันเย็นเย็นเย็นถึงหน้าเนี่ยแหละ
ใช่
ครับ มาทำทัวร์นี่กี่ปีแล้ว
หนูเพิ่งมาปีนี้
เหรอ เพิ่งตามไกด์เนี่ยนะ ตามไกด์คนเดียว
ไม่ที่แรกหนูทำผู้ผิด
เหรอ
แล้วผู้ชายไม่เรื่องไม่เรื่องเยอะดิ <laughs> ทำงานสบายกับผู้ชาย
คนไหนเป็นไกด์ ที่เนี่ย
อ้วน
นะ
ที่นั่งข้างหลัง คนที่เมื่อเมื่อกี้ตรงกินข้าวเขาเอารถคันนี้
อ้วนๆนะนะ นั่นเป็นไกด์ แล้วไอ้คนที่ภาคอ่ะ
ใช่คนนั้น
คนนั้นหรือเปล่า ที่ภาคอ่ะนะ แล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะ
เป็นหัวหน้าทัวร์
เหรอ
ข้างหนูเหรอคะ
อ๋อ อ่า
ใช่
หัวหน้าทัวร์ แล้วอ้วนๆขาวๆนั่น
เป็นหัวหน้าทีมที่มา
อ๋อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเจอคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ